ทยอยรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วกว่า เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน ขณะที่กรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมเปิดรับสมัครผู้สนใจขอสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพเสริมตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้โดยให้วงเงินกู้ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นายโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่าโครงการสนับสนุนสินเชื่อเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพเสริมได้มีการจัดทำทางเลือกเพื่อให้ชาวสวนยางวางแผนการทำอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้และประกอบการตัดสินใจสร้างอาชีพอื่นเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันพรุ่งนี้โดยหนึ่งครัวเรือนจะได้รับข้อเสนอขอสินเชื่อหนึ่งสิทธิ์ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็ต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางพารารายย่อยที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้วงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครัวเรือนระยะเวลาชำระเงินกู้ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีโดยรัฐบาลชดเชยให้ร้อยละสามทั้งนี้จะมีการจัดส่งรายชื่อและข้อมูลของเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการให้กับคณะกรรมการบริหารโครงการระดับจังหวัดพิจารณาและเห็นชอบแผนประกอบอาชีพเสริมเพื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสพิจารณาอนุมัติสินเชื่อต่อไป ผู้สนใจแจ้งเข้าร่วมโครงการได้ที่เกษตรอำเภอทุกแห่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่การจ่ายเงินช่วยเหลือชาวสวนยางไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาในพื้นที่ หก จังหวัดนำร่องมีเกษตรกรชาวสวนยางได้รับเงินช่วยเหลือผ่านบัญชีธกสแล้ว เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน